แมนเชสเตอร์ ซิตี้กลายเป็นเจ้าของสถิติทีมอังกฤษไม่แพ้ใครยาวนานที่สุดในการเล่นถ้วยยุโรปไปแล้ว หลังเปิดบ้านถลุงยังบอย สามต่อศูนย์ เมื่อวันอังคาร นอกเหนือจากที่ตีตั๋วผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ด้วยชัยชนะ สี่ เกมซ้อนในรอบแบ่งกลุ่ม สอง ประตูจากเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์และอีกเม็ดของฟิล โฟเดน ทำให้แมนซิตี้ชนะ สี่ เกมซ้อนแบบที่ยิงได้นัดละ สาม ประตูและยืนยันการเข้ารอบพร้อมๆกับแอร์เบไลซิกที่มี เก้า คะแนนโดยเหลือเพียงการชิงตำแหน่งแชมป์กลุ่มของสองทีมนี้เท่านั้น ชัยชนะยังทำให้แมนซิตี้กลายเป็นเจ้าสถิติในแง่ของการเป็นทีมตัวแทนอังกฤษที่ไม่แพ้ใครยาวนานสุดในถ้วยยุโรป เป็นจำนวน สิบแปด เกมติดต่อกัน ชนะ สิบสอง เสมอ หก รวมกับที่พวกเขาไม่หลุดแพ้แม้แต่นัดเดียวในซีซั่นที่แล้วจนครองแชมป์แชมเปี้ยนลีกสมัยแรกเป็นผลสำเร็จ สถิติ สิบแปด เกมดังกล่าวก้าวข้ามที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเคยทำเอาไว้ในถ้วยรองเป็นจำนวน สิบเจ็ด เกมรวมรอบคัดเลือกระหว่างสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง ถึงตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ทัพเรือของเป๊ป กวาร์ดิโอลายังชนะในถ้วยนี้มาแล้ว หก เกมติดต่อกันตั้งแต่ที่ถล่มเรอัลมาดริด สี่ต่อศูนย์ ในรอบตัดเชือกซีซั่นที่แล้ว กระทั่งถึงเกมล่าสุดนี้โดยยิงรวม สิบเจ็ด ประตูและเสียไปเพียง สาม ลูกเท่านั้น แฟนๆ แมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ